มาดูว่า บีอัส เอาอะไรมาชูบ้างนะคะ part 2ค่ะโปรดกลับมาหล่อที่ประเทศฉันเพราะว่าไปญี่ปุ่นเป็นเดือนเลยปะคะ
ใช่ค่ะชาติศาสนาบัตค่ะ
พี่มันสูไทยกันปังหนึ่งทีต่อชีวิต1 นาทีอันนี้อยากให้ใครทำให้เป็นพิเศษไหมคะ
พี่ภูขุนพลค่ะ
ขุนพลนะคะพี่เดชคิดถึงให้ส่งจู
เป็นฉายาเขาชอบให้เรียกพี่เดช
ไอ้นี่จิ้มแก้มโอน1942นะคะน้องจางแม่มาแล้วแม่อยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ
แม่อายุเท่าไหร่คะ
18ค่ะ
<laughs> น้องจางมีแม่อายุ 18 แม่อายุ 18 นะคะน้องจางอุ้ยนี่ก็สวยนี่ก็สวยขุนพลนะคะคอปเปอร์รักมากให้ทำปากจูยิงใจมาให้หน่อยหัวใจหายช่วยหาหน่อยขุนพลกาฮาร์ด
อยากเห็นยิ้มคิมซอนโฮใน TikTok ค่ะก็เลยเขียนมา
คนเราขอยิ้มคิมซอนโฮ คอปเปอร์มีคนคิดถึงอุ้ยพวกเราวันนี้เป็นวันแรกหลังจากที่น้องกลับมาเลยอะ วันนี้พลังความคิดถึงมหาศาลแน่นอนแล้วน้องคนนี้คะมีอะไรมาชูคะ
เชิญเจ้าของซันซุครับอันนี้เป็นการ์ด rare รุ่นพิเศษ
รุ่นของใจเองนะคะแต่เป็นมือถือฉันเอง